เพื่อนๆรู้สึกว่าคล้ายๆหมูสะเต๊ะไหม นำส่วนผสมทั้งหมดมาทาทิ้งไว้ให้ทั่วหน้าประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็สามารถไปล้างออกได้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Cindy xxl อีกแล้วนะคะ วันนี้ซินดี้มีสิ่งนี้ค่ะที่จะมาอวดทุกคนนะคะ น้องว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะ เขาช่วยบำรุงผิวให้เราได้ นอกจากเอามากินแล้วยังเอามาบำรุงผิวหน้าเราได้อีกด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะลองค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไปแอบขโมยตัดว่านหางจระเข้จากบ้านคุณป้ามา เยอะขนาดนี้เลย แต่ว่าจริงๆในสูตรเขาใช้แค่ช้อนโต๊ะเดียวไปค่ะ เริ่มเลย
และก่อนที่เราจะเริ่มบำรุงผิวหน้ากันนะคะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทำความสะอาดผิวนั่นเอง วันนี้ซินดี้ไปทำงานมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมี makeup blah blah มาบ้างนะคะ ดังนั้นการทำความสะอาดผิวนั้นสำคัญมากเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็ใช้ cleansing นะคะ
และขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการปอกว่านหางจระเข้ค่ะ วิธีการเลือกว่านหางจระเข้นะคะ ก็คือเลือกตรงโคนของเขาเพราะว่าจะมีเจลมากกว่าด้านบนนั่นเองค่ะ ควรจะปอกเอายางออกให้หมดนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้ค่ะ เนื่องจากยางจะสามารถกัดผิวของเราได้นะคะ วันนี้เราจะใช้ว่านหางจระเข้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะปอกแค่นิดเดียวค่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าว่านหางจระเข้มีประโยชน์อะไรกับผิวหน้าของเราบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เขาช่วยปลอบประโลมผิว สมมติว่าผิวโดนแดดมาแล้วมีอาการอักเสบนี่อันนี้ก็คือ number one เลยค่ะ อย่างที่สองเขาช่วยลดปัญหาสิวได้ด้วย เพราะว่าเขาป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียได้ อย่างที่สามเขาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และอย่างที่สี่ค่ะช่วยให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์ เพราะว่าการที่ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ จะช่วยทำให้ผิวของเรากระชับสดใส แถมเขายังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย เพิ่มความเปล่งปลั่งลดรอยเหี่ยวย่นได้ด้วย ที่สำคัญอันสุดท้ายค่ะ เขาช่วยลดเลือนฝ้ากระและจุดด่างดำได้ ใช้เป็นประจำต่อเนื่องก็คือเลิศ ส่วนผสมที่เราต้องการนะคะ ก็คือเนื้อว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะคะหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมอีกอย่างนึงก็คือขมิ้นค่ะ เราจะใช้แค่หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าตัวขมิ้นเนี่ยค่ะจะช่วยบำรุงผิวของเราได้ด้วย ดังนั้นวันนี้สูตรที่เราเลือกใช้นะคะ ก็เป็นสูตรที่ช่วยบำรุงผิวหน้าของเราให้ขาวกระจ่างใสค่ะ
ขมิ้นชันมีสารสำคัญในกลุ่มเคอร์คูมินอยด์เขามีสรรพคุณตามตำราอายุรเวทและแพทย์แผนไทยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงผิวพรรณชะลอวัยลดริ้วรอยตามผิวหนังแล้วยังช่วยให้ผิวพรรณนุ่มนวลขาวผ่องใสเต่งตึงด้วย
นำส่วนผสมทั้งหมดมาทาทิ้งไว้ให้ทั่วหน้าประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็สามารถไปล้างออกได้ค่ะ เพื่อนๆรู้สึกว่าคล้ายๆหมูสะเต๊ะไหม ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตามสภาพที่เห็นเลยนะคะ อันนี้ซินดี้ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าตัวเองเหมือนกันว่าหน้าตัวเองเป็นยังไงบ้าง ที่เห็นแบบชัวร์ๆเลยก็คือมือเหลืองมาก มาค่ะ ดูหน้ากันใกล้ๆ อันนี้คือสูตรผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ก็มาทวนกันอีกทีว่าในสูตรมีอะไรบ้าง ในสูตรมีว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนโต๊ะ มีนมสดหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะ แล้วก็มีขมิ้นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ก็หน้าก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ไปตากแดดมาเยอะมากเลย ก็เลยอย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าตัว aloe vera หรือว่าว่านหางจระเข้ค่ะ เขาจะช่วยรักษาการอักเสบได้ด้วย อันนี้ตอนเด็กๆแม่ทำให้บ่อยมากนะคะ ก็เลยรู้สึกชินกลิ่นเป็นอย่างดี แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบอาจจะยังไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาทั้งว่านหางจระเข้แล้วก็ขมิ้นค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ มันก็จะค่อนข้างเละเทะมือก็จะเลอะหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากเลอะเทอะวุ่นวายแบบซินดี้นะคะ ก็แนะนำให้ไปซื้อมาร์คชีตในท้องตลาดมาใช้ค่ะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวซินดี้เองใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ freyjapeau ค่ะ ทั้งสามสูตรนี้เขาจะมีสารสกัดจาก aloe vera แล้วก็มีสารสกัดดีๆอีกเยอะเลยค่ะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจก็ไปลองกันได้นะคะ วันนี้ Cindy xxl ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วครั้งหน้าจะมาทำอะไรสนุกๆไปกินหรือไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมมาติดตามกันดูนะคะ วันนี้ Cindy xxl ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย